ไฮโซพกอวยพรวันเกิดอั้ม พัชราภาบอกชัดเลยว่าของขวัญปีนี้คืออะไรกันค่ะวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากจะเป็นวันสำคัญวันพ่อแห่งชาติแล้ว ก็ยังตรงกับวันเกิดของซุปตาแนวหน้าเมืองไทย อย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อค่ะ ซึ่งปีนี้ก็อายุครบ สี่สิบสอง ปี ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับก็ได้เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดของเธออย่างแน่นหนาค่ะและอีกหนึ่งคนสำคัญที่จะพลาดไม่ได้ก็คือไฮโซพกหวานใจของเธอนั่นเองค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพคู่รัวๆ พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดระบุว่า Happy Birthday นะคะอ้วนขา วันนี้อ้วนโตเป็นสาวแล้ว วันเกิดปีนี้พกขอให้อ้วนประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน รวมถึงการออกกำลังกายที่เพิ่งเริ่มมาหือได้สามวัน ขอให้สวยวันสวยคืน เด็กลงทุกๆปี มีงานเข้ามาเยอะๆ ขอให้สมหวังกับทุกสิ่งที่ต้องการวันเกิดปีนี้เดี๋ยวพกจะซื้อออรัมให้ลังหนึ่งเป็นของขวัญวันเกิดอ้วนจะได้สวยด้วยออรัมตลอดไปแอดอั้ม พัชราภาค่ะสาวอั้มก็ได้เข้ามาตอบว่าขอบคุณค่ะ อย่าลืมทาออรัมก่อนออกจากบ้านนะ